อะ สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวขอแอบส่องดูหน่อยพี่น้อง
ยินดี ต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน
อืมป้าจะบ้าน
มาแล้ว
รู้ไหมว่าใครนี่
ไม่รู้เหมือนกัน รถคุ้นๆ
รถคุณคุณเนาะ
แต่ตั้งกล้องไว้ก่อน <laughs> อา ดูสิท่านลงมาท่านจะพูดว่าสันใด มาแล้วย่าลูก
ย่าย่า
ย่าเหมือนรู้ดีเนาะโอ้โฮ
โอ้ย่ารู้
มาแล้ว
ย่ารู้เลยว่าใครมาย่ารู้ย่าล้วงกระเป๋าแล้วตอนนี้เอาอีกเครื่องหนึ่งมาถ่าย
เออ ๆ
เอาแล้วพี่น้องย่าชิรู้เลยนั้นเอา
เออ
รับสาย มีสายเข้ามีสายเข้า เขาลงมาแล้วเหลือแต่ขา
โอ้โฮ ให้ถ่ายแต่ตีนบ่
โอ้เขาให้แต่เขาให้ถ่ายขาแล้วพี่น้องเด้อนี่นี่นะ
แล้วก็ สต็อป ก่อน บ่าวบ้านนามาแล้ว
มาแล้วโผล่มาแล้วโผล่หัวมาแล้วโผล่มาแล้วโผล่มาแล้วพี่น้องเขามาแล้วเขามาแล้วพี่น้อง
ตลอดเลยยามใดยามนั้น
โอ้เขามาแล้วพี่น้อง
เรือมาแบบโอ้แต่ตะเหมือน
ไหนว่าเจอกันที่สุรินทร์ไง
อ๋อ ข้ามากับพระเหรอ?
ฮะ
ข้ามากับพระ
ชิดมากับพระบอก
เออ พระไปเมื่อกี้ไง เออ
ที่มีพระมาหนึ่งคันรถ
ข้ามากับพระ ไปแล้ว ข้ามากับพระ เออ ก็นุกับ
ตาย
ป้าจิตคือมาไวแท้
ชิดรู้ไหม ชิดไม่อยู่ใครคิดถึงอะ
เออ เขาบอกว่าชิดจะ
ใคร
นี่
ไปรอที่จังหวัดสุรินทร์
อย่า
เออ
ไง
อย่าที่คิดฮอด
เออ
คิดฮอด
ไหนบอกจะไปรอที่จังหวัด
แต่ผมมีคลิปแหละ
อื
สุรินทร์ไง
ม
พ่อกันสุรินทร์พุ่นละ
หืม
เป็นท่าแล้วนะบ่มีไผท่าทำเพ
อุ้ยไปจมไห้มาตันเถอะ
แม่น
อืม
ว่าสิไปลักมิ่มพยันตัวให้
ว้ายแสฟาดอีหลีแล้วไปรักบิมคอยอ่ะ
ว่าสิไปลักแล้วว่าไปปุ๊ว่ะเมื่อวานนี่ก็กับย่า
ฮะพอ
โอ
ท่ายบ่
พอมาฮอดเห็นบอกเพิ่นก็ได้
้
แนวมาให้สัน
เดี๋ยวมาตอน
อ่ะไปไปบ้านทาง
เลย
มาตอน
เจ้าก็ไปตั้งคุณตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ตั้งข้างเดียวกันน้องค่อยแน่หันหลัง
โอโอเค
คุณตั้งโต๊ะคุณป้าเพิ่นก็ได้หาข้า
อืม
เออ
วหาหยังมา
โอ
โอ
ประเคน
้
้ยกับขอบมันอยู่
เออ
ธรรมดาที่ไหนล่ะ
เนาะ
ธรรมดาที่ไหนอะ
มาแล้ว
ว่าจะกินเขาวมาเมื่อกี้เลย
อะลูกชายกันเดสอะเฮ้ยปู
เฮ้ยเขาซื้อไม้เขาซื้อไม้ใหม่นี่เออ
โอ้ซื้อตะโดนแล้วไม่นี่นะ
จริงบอกเออเด็ดบอง
พี่อันเนี้ยซื้อไหม
เออ
โอ้
พี่อะซื้อไหม
โอ้โหถอยแล้วแอดชิดถอยเครื่องใหม่แล้ว
ของ ไม่
อันนี้หน้าจอแตกกันวันนี้
เอ้า
อันแน่โทรศัพท์เอาเอาเอาผู้บ่าวโทรมาครับครับ
รุ่นไหนที่รุ่นไหนนั่น
ไม่บอกครับ
บอกหน่อยนะ
รุ่นใหม่ล่าสุด
ค่ะ ค่ะ
ของอะไร
ของซัมซุง
ซัมซุง 5G
ซัมซุงกับหาจีมันก็หาจีเบ้อล่ะสมือนี่ก็ได้ก็ว่าไปเจ้ากัน
ค่ะค่ะ ค่ะ
รุ่นรุ่นรุ่น
ห้าห้า
ได้ค่ะ
เออ อย่าว่าอยู่คอยกำลังจะถามว่ารุ่นห้าห้านี่ละ
ก็มันรุ่นใหม่ออกใหม่ไง
อืม
เขาไปไม่มีปัญญาซื้อ
แล้วราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
สามร้อย
มันมันซี่มันหาเลยละ
อืม เพราะว่าซัมซุงมันสามารถกลับได้เนาะ
ค่ะสามร้อยค่ะ
อืม
กลับหน้ากลับหลังได้
ไม่ยังอ่ะ
ค่ะ
โอ้
เอ้า
งานล่ำเขารัวๆรับงานล่ำ
อันนี้ก็ประมาณ
เออ
แย่งกับไอ้อาชีกันนะ
นี้นะคะเป็นกำลังใจให้อาชีพโกด้วยนะคะ
อืม
อันนี้ล่ำแต่เราเอาคลิปฟังเสีย
คิดแบบว่ะ
คลิปฟังแล้วที่ไม่เคยล่ำมาล่ำเนาะ
เออ
คลิปฟังล่ะนะ
พิมพ์มาได้ไหมคะ พิมพ์เข้ามาในไลน์เลย
อืม
จะพิมพ์ใช่ค่ะ พิมพ์พิมพ์รายละเอียดเข้ามาเลยค่ะ ว่าจะ
ยายชีไทย
ว่ายังไงบ้าง
ที่ให้ลูกน้ำแน่
แอดชิดมาตรงเวลาเป๊ะเลยนะ
ลูกสายลูกเอาโทรศัพท์โทรศัพท์มา
นางรำ พรุ่งนี้เหรอคะ ได้ค่ะ
ลูกเจ้าไปไหนลูกเจ้า
ได้ค่ะ พรุ่งนี้ก็ได้วันนี้ก็ได้
บ่ตื่น
บ่ตื่น
ค่ะ
เจ้าบ่เข้าไปค้ำกิ้งมันแน่
มันว่าบ่ต้องกวนมันว่าบ่ต้องกวนเด้อมื้ออื่นนี่พักผ่อนเต็มที่มัน
บ่ตายปะ
เออเอา
โอ้ มึงทำบ่อยู่หลับปะ
ก็เลยบ่กวนมันก็แล้วแต่แล้ว
วันนี้พักผ่อนเต็มที่
ได้ได้
ยิงพ่อกล้องก่อน
ได้ได้
อืม
อืมไม่ได้เขาหยุดงาน
เออ
มันอยู่ในกล้องก่อน
เออ มันอยู่ในกล่องเอาไป
พิมพ์มาเลยค่ะ
เห็นอะไรในกล้อง
เราต้องลบข่าวก่อน
เออเห็นกล้อง
เอ้าก็อยู่ในกล้องก็ไม่เป็นไร
เออ ก็ไม่เป็นไรเออ
จะได้หลาย
มีมีอะไรบ้างนะ
ๆ คน
อืม
คะ
มาได้กินตำมาพี่แอนกินตำมะละกอ
เออ เออ เออ
มะละกอเจเลยเนี่ย
เออ เออ
เออ
อืม
อ๋อใบสีค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บ่มีไผตั้งคลิปให้นะแต่คือฮอด
ค่ะมีระระบุใครไหมคะในห้าคนนี้ได้ได้สามคน
ไม่นี่เหงาเหรอเจ้
จ้าจ้า
เอายายสร้างกับบุอยู่
เอาเอาเอา เอามีบุญเข้าไป
ได้ค่ะได้
เออ
หน่อยๆนั่นหน่อย
กะติท้ายหยังกะติมื้อนี้เต้
ค่ะค่ะค่ะ
น้องพี่จิ๊บไม่ได้หยัง
เดี๋ยวพิมพ์รายละเอียดมาค่ะเดี๋ยวปุ๊จะ
เอามาจะสิเลย
เอาฝนตกเด้อครับ
รวมให้ว่าเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวปุ๊ส่งหมายเลขบัญชีให้ค่ะ
มันบอก ฝนตกแต่เมื่อคืน
เมื่อคืนฝนตกฟ้าจะทะลุตายตอนประมาณตีสองตีสาม
ค่ะค่ะค่ะโอเคค่ะ
หลับปตาย
สังกะสีวู
ฝนตกพระทะลุตาย แต่ไอ้คนนี้ดับมันตาย เนี่ยคนนี้มันดับไม่ตาย
เออ
ค่อยได้ยินเสียงอย่างเลย
นี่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 ใหญ่ไป
เอาคือว่าเขาเฟรมสยา
สุภาพเดี๋ยวนอนสุภาพเดี๋ยวนอนแล้วตอนนั้นฝนตกนะรับแล้วบ่
สี่สองแล้วเพื่อนละพี่นะเอ
เงี้ย ตีสองเออนอน
อยายนี่ก็ได้เนาะเพื่อนละ
คนก็เดี๋ยวว่าดิ้นจนฮอดตีหนึ่งตีสอง
เยี่ยวตกตีสาม
เพื่อนละดิ้นขนาดนั้น
อ่า
ดิ้นอะไรกัน
โทรศัพท์เข้าอีกแล้ว โทรศัพท์เข้ารัวๆอีกแล้วค่ะ
โทรศัพท์มาอีกแล้ว
รับรัวๆเลยนะคะ
งานล่ำปะ
งานละบาบนามาแล้วงานลำมาโลดบ่
โอ้ยมาผมงานล่ำมา
โอ้มันคือโชคดีแต่บัดนี้
เขาเจะอยากให้เห็นให้คอยเห็น งานล่ำนะเขาเจะ
โอ้
อยากให้คอยล่ำนะ
โทรศัพท์ใหม่แว่นตาใหม่หรือเปล่า
บ่
น้ำตาไปล่างก็ซื้อ อันอันไม่ให้ได้ได้อยู่
แต่เธอของใหม่คือของกันนะบ่เฮ้ยสิ
แม่นตา
แม่นอยู่บ่
มาต่อนะคะ
ไปซื้อ ไอ้ไปซื้อไปออกมาใหม่ให้กันมันต่างก็ได้ได้
บ่
กับข้าวมื้อเที่ยง
น่ะ
ถ้าเขาจะตัดอยู่
เอ้าไม่ด่ามาทันอยู่บ่
ส้มตำอุ้ยท่านอยู่เด้อ
อืม
โอ้ยโทรศัพท์
แม่ดา
นานย่า
แล้วก็ยางน้ำกวนมานี่ละ
ย่าจิ
จ้า
อืม
มันล่มบ่
บังกัน
นี่ปลาทอดทอดปลาแห้งนะคะ ทอดปลาแห้ง กรอบอร่อย
นี่ยังวะ อาม่าใส่ไปฮะ
นัวอยู่บ่หรือเค็ม
ปลาแห้งของคุณ
หรือเค็มหรือนัว
คุณสมรขันธวงศ์เหมา
อืม
ปลาแห้งสาปาน
อืม
ถูกต้อง
แล้วก็
อืม
เอามาไว้ที่ครัว
อืม
ขอบคุณนะคะ
หวานแมวเลยเมื่อเช้าค่อยมาก็วิ่งให้จับ
เนอะ
เออ
มันบ่แห้งไงดิมันเปียกไงดิ
ว่ามันเปียก
อืม
นี่ตัวนี้จังกรอบนี่ตัวนี้ค่ะน้อง
แห้งแล้ว
ใช่
เปรี้ยวเป็นคนทอดได้ตัวนี้ค่ะ
อืม
ออกขมเลยนะ
บ้านี่ขอบอกเปรี้ยวเป็นคนทอด
มันมันก็เลยไม่แห้งบ่
ไม่ได้กรอบอย่างเดียวออกขมด้วยนะ
มันเริ่มจะหยาบแล้ว มันบ่ห่อนนะ อันนี้เปรี้ยวทอด
ออกขม
อืม รสชาติเปลี่ยนไปจากปลามาก ออกไปทางกาแฟนิดนึง
กาแฟดำปะ
เนี่ยกาแฟนะ
คือดาราเลยเนาะกล้องรุมเต็มเลย
จ้ะ
ว้ายเขาดังก็พ่อเยพ่นน่ะเด้
เออ วันนี้ถ่ายชิดนะ ดารามา
มองมองไปก็เหมือนหลีตัวหัวเหมือนกันนะ
อุ้ย
เอ้ย
ริวตัวหัว
โอ้โหมองไปมองมาเหมือนดิวเตอร์หัว
ตัดริ้วออกเดือแต่หัวมันบ่
ตั้งลิ้วออกจากหัว
เข้ามาในมากินน้ำเดือไหม
หลีตัวหัวเพราะอะไรใส่แว่นไง
เข้ามาในเฟรมอะ
เออเออเอ
น้ำไม่ใหญ่เกิน
อย่าต้องเธอไปอีกไม่เห็นย่าเลย ไม่เห็นบ่ชิดชิดจะไปนู่น
และอีกอย่างหนึ่งเนาะ และอีกอย่าง
น้ำมาใกล้ข่อย
ย่าเธอไป
หนึ่ง
ข่อยจะเสียหาย
ใกล้ชิด
อืมเดี๋ยวของก็หาหายาก
แม่ผู้สาวเขาอยู่บ่กล้าเขาใกล้ข่อย
เออเอา
แนมแนมแนมอีก
หรอก
บันนี้ก็
เออเอา
อ่ะนี่นะคะโอ้ค่อยได้แปดนาทีแล้วค่อยไปลงก่อนเด้อไม่มีแล้วเออนะ
เฮ้ย
โอ้ยอย่างเงี้ยแต่แปดนาทีละโอเค
คลิปนี้ โอ้นี่นะคะ
ข่อยพระท่านใดข่อยพระท่านใดข่อยก็สีขาวเฟรมคือกันแล้ว
อ่าหรือตัวหัว ฟิล์มเขานั่งแค่สี่คนจะจะไปนั่งไหน
เอ้าข่อยก็นั่งยืนก็ได้ตัว
มาอยู่ข้างข่อย
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ